ผู้นำหมู่บ้าน หัวหน้าชุมชนไทยพุทธ และประชาชนในพื้นที่บ้านจุฬาภรณ์พัฒนา ห้า หมู่ เก้า ตำบลบงอ อำเภอระแงะ จังหวัดนราธิวาส ร่วมกับกองร้อยทหารพรานที่ สี่ห้าหนึ่งหนึ่ง หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ สี่สิบห้า จัดทำเตียงไม้ไผ่เพื่อสนับสนุนให้กับโรงพยาบาลสนาม เพื่อไว้สำหรับรองรับผู้ป่วยติดเชื้อโควิด สิบเก้า ซึ่งยังคงมีไม่เพียงพอต่อความต้องการของโรงพยาบาล และด้วยความรักความสามัคคีของคนในชุมชน ได้ร่วมแรงร่วมใจกันประกอบเตียงนอน เพื่อเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยเหลือ และให้กำลังใจกับผู้ป่วย และบุคลากรทางการแพทย์ หมู่บ้านจุฬาภรณ์พัฒนา ห้า เป็นชุมชนที่มีประชาชนนับถือศาสนาพุทธและอิสลาม อยู่ร่วมกันด้วยความสามัคคี เป็นสังคมพหุวัฒนธรรม พร้อมจะฝ่าฟันอุปสรรค และเอาชนะสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสในขณะนี้ไปด้วยกัน เพราะเราคือคนไทย คนไทยไม่ทิ้งกัน
ชะตากรรมที่เราเจออยู่ จะปวดร้าวสักเพียงไหน จะทุกข์ทนสักเท่าไร สิ่งที่พวกเรานั้นพอจะทำได้ คือส่งกำลังใจให้กันและกันก่อน ในความทุกข์ร้อนที่เราเจออยู่ จะดีร้ายสักเท่าไหร่ แค่ไหนก็ต้องสู้ ถึงแม้ไม่รู้จะเจออะไร
ขอส่งกำลังใจให้เราได้เดินผ่าน ไม่ว่าเหตุการณ์เป็นแบบไหน และถึงแม้ทุกๆอย่าง นั้นต้องเริ่มใหม่ แต่เธอและฉัน จะไม่ทิ้งกัน จำไว้
คือส่งกำลังใจให้กันและกันก่อน ในความทุกข์ร้อนที่เราเจออยู่ จะดีร้ายสักเท่าไหร่ แค่ไหนก็ต้องสู้ ถึงแม้ไม่รู้จะเจออะไร
ขอส่งกำลังใจให้เราได้เดินผ่าน ไม่ว่าเหตุการณ์เป็นแบบไหน และถึงแม้ทุกๆอย่าง นั้นต้องเริ่มใหม่ แต่เธอและฉัน จะไม่ทิ้งกัน จำไว้
ในความทุกข์ร้อนที่เราเจออยู่ จะดีร้ายสักเท่าไหร่ แค่ไหนก็ต้องสู้ ถึงแม้ไม่รู้จะเจออะไร ก็ส่งกำลังใจให้เราได้เดินผ่าน ไม่ว่าเหตุการณ์เป็นแบบไหน และถึงแม้ทุกๆอย่าง นั้นต้องเริ่มใหม่ แต่เธอและฉัน จะไม่ทิ้งกัน จำไว้ แต่เธอและฉัน จะไม่ทิ้งกัน จำไว้ จะไม่ทิ้งกัน
จำไว้